การทำงานคุ้มคานะครับสภาพสวยนะครับอันนี้เขาน่าจะถูกขัดให้เป็นเห็นทองเหลืองนะครับก็เป็นใช้ทุกแบบนะครับถ้าไม่ชอบอาจจะไปทำสีแบบเดิมก็ได้นะครับสีเดิมเขาจะเป็นตัวนี้นะครับ เสียนะครับปากผ่าเา F นะครับอยู่ตรงนี้นะครับสปีจเตอร์นะครับ B หนึ่งถึงสามร้อยนะครับ เขา,าถูกตั้งอันนี้ไปแล้วนะครับต้งตั้ง,งนับฟิล์มประมาณนี้ครับถ้าเราจะรีเซ็ตคือเท่าที่ผมหาเจอนะครับที่ลองเล่นดูน่าจะต้องมีแค่การถ่ายไปถึงภาพที่12นะครับ เป็นระบบการถ่ายภาพซ้อนนะครับจะล็อกภาพอัตโนมัตินะครับอาจจะมีวิธีรีเซ็ตของเขาอยู่ด้ครับผมไม่ทราบ มาถึงภาพที่สอเขาก็จะฟีแบบนี้ครับไปหนึ่ไปสองมานี่ครับคือทีนี้เราก็ใส่ฟิล์มนะครับ อทีนี่มันไม่มีผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ผมถูกต้องไหมนะครับจุดสตาร์ทคือถ้าจะดูที่ช่องสองฟิลม์มใช่ไหมครับมันก็จะเป็นในส่วนของไม่รู้ว่าฟิล์มสมัยก่อนกับสมัยนี้มันเหมือนกันหรือเปล่านะครับเขาจะเป็นของ4.5คูุ6นะครับ อยู่ฝั่งนี้คูณหกนะครับหกคูณเก้าแล้วก็จะปิดฝานะครับสองรูพักที่หนึ่งครับอ่าแล้วก็น่าจะถ่ายได้เลยแต่นี่ผมจะให้ดูว่า ือช่องมองอช่องสองฟิล์มอยู่ตรงนี้นะครับการที่เราจะรู้ภาพที่1ของเราจริงๆนี่คือภาพที่1ของเรา,าในเฟรม6คูณ6นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของกรณีที่เราจะถ่าย4.5คูณ6 ตรงกลางจะเป็น6กคูณหอันนี้6กคูณเนะครับคือเราคือเราจะส่องแค่ของเฟรงของ6กคูณเแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมไม่มีควานดูจริงกับข้อไปถ้าเราดูหมายเลข หนึ่งแต่วันก็ตรงตรงนี้นะครับแต่ผมคือมันจะหายไปสีภาพใช่ไหมครับ <Okay. S 1> เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมงงกับตัวเองเราก็จะมาตั้งทีหลังนะครับคือพร้อมใช้ภาพที่หนึ่งเราจะหมุนหมุนตัวนี้กลับไปแล้วมันก็จะล็อกอัตโนมัติ ปับ๊บเราก็พร้อมถ่ายนะครับคือเราจะตั้งทุกอย่างให้เสร็จก่อนครับอย่างที่ทุกท่นานทราบว่าถ้าเราเกิดขึ้นฟิล์มล้วไปตั้งทีหลังกลไกอาจจะเสียหายได้นะครับเราก็จะตั้งสปีดชัตเตอร์นะครับ1นะครับตั้งรูปบแสงนะครับตั้งโฟกัสนะครับ รบแล้วก็นี่ครับลันชัตเตอร์ชสปีดหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพถัดไปตั้งตุอย่างให้เสร็จแล้ว ขึ้นฟิล์มแล้วก,กดถ่ายจะไม่ได้นะครับปนะ้องกันภาพถ่ายซ้ำเองอัตโนมัติเราก็จะต้องเลื่อนเมื่อขึ้นฟิล์มแล้วเราจะไม่ตั้งกลไกที่หลังนะครับมันจะถัดข้องนะครับมาดูสปีดรับ y lo ต้องเวลาเสียนะครับดึงลงไม่ได้นะครับเก้าสิบ นะอันนี้ไม่เห็นแล้วนะนออนออวครับนี่ออคออรครับคือการดูภาพที่หนึ่งเราก็าแค่ดูจุดสตาร์ทของเขาว่าภาพที่หนึ่งดูจักช่องมองนะครับ วอาพักที่หก็แค่นั้นก็จบนะครับคือทีนี้เราก็ปิดไปเลยเราจะไม่ดูกลางคันหรือดูอะไรนะเราจะมาดูตรงนี้นะครับเพอาจจะสับสนมึนหมได้นะครับแต่ว่าหลายๆท่านคงไม่เป็นแบบนั้นถ้าเราเผอดูครับเราดูเลขห้าจริงจริงแล้วเฟรมเราเลขแปดนะครับ,รรรบมันจะตรงแค่ตอนแรกนะครับ ดูเล็กหนึ่งเขาช่วเล็กหนึ่งแล้วเราก็ปิดไปเราจะดูตัวนี้ครับมาเนี่คนระับกัดก็ชัดเจนครับไม่ติดคัดไม่มีปัญหาใดๆนะครับนี่ตัดตั้งเวลานะครับ ช่องอนนี้อ๋อ oh. ช่องอนนี้จะเป็นสีแดงนะครับเมื่อเมื่อเราเลื่อนฟิล์มไปปั๊บนะครับนี่คือว่าบอกเราว่าเลื่อนฟิล์มละอาจจะมองไม่เห็นนะครับ คือมันจะเป็นสีแดงนะครับแต่เมื่อเราถ่ายไปปับ๊บเขาจะเป็นสีขาวนะครับคือมันจะชัดเจนนะครับแต่ว่าในกล้องจะมองไม่เห็นนะครับสีแดงจะขึ้นตรงนี้นะครับช่องมองกอ็มีเส้นไขนะครับ